ไปนั่งกินที่ร้าน
อืมบรรยากาศดีด้วยที่รัก
มะระเม็ดแก่ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้เนาะจากมูมาเล่นนำเนาะจากหมวยได้เมนูไก่นึ่งสมุนไพรสีสันน่ากินเนาะ
มาหิว
น้ำจิ้มเด็ดเนาะ ของร้าน
ของของร้าน
อันนี้สร้างมาด้วยจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ กินเสร็จก็จะไปออกกำลังกายบ่
ใช่ค่ะ
เพื่อนใส่ชุดมาเตรียมรอออกกำลังกาย
เตรียมออกกำลังกายจ้ะ
ข้าวเหนียวจ้า
เอาตรงไหนก่อนดีหมวย
เอาเลย แต่เขาก็จะขอจิ้มน้ำจิ้มก่อน
ขออนุญาตนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ชิมดูก่อนสิ
ใช้มือ อืม
แต่น้ำจิ้มเข้มข้นมาก
ขอเป็นตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่ สีเป็นตาแสบแห้งจ้ะ
น้ำจิ้มอร่อย เอาตรงไหนดี
เอาเลยแตง <laughs> จัดไป
ไม่เกรงใจเลยนะคะ
อืม
อืม
เป็นไก่บ้านนะคะทุกคนเนื้อเขาก็จะแน่นๆ
ใช่เนี่ยไก่บ้านแท้เลย
ดูออกเลยใช่ไหม อืม อืม อร่อย
ชิมเยอะแต่
ยอมใจเพื่อนนะคะ เขา กินก่อนไปออกกำลังกาย เหมือนกับหมวยเลย ไปด้วยกันแหละ
จะไปออกกำลังกายกันนะคะ
อืม
อร่อย น้ำจิ้มเด็ดมาก เข้มข้นแบบ
น้ำจิ้มก็จะออกเปรี้ยวเผ็ด เข้ากันเข้ากันเนาะ
น้ำจิ้มจิ้มทำอย่างนี้จิ้มได้หลายรสชาติหลายแบบนะ แบบทำแบบพวกหอยก็ได้นะหอยหมวยอะ
อ่าอ่า หอยนา
น้ำจิ้มนี้อ่ะน้ำจิ้มนี้ ได้ไหมหมวย
ได้
ฉีกใหญ่ๆเพิ่มอะไรเป็นอะไรเลย
คำใหญ่ๆเลยแตง จัดไป เอาให้อิ่มเลยเด้อ <laughs>
กินเสร็จไปออกกำลังกายต่อ เฮ้ย ใช่
สีน่ากินเนาะ
ไม่ใช่ว่าสีสันน่ากินอร่อยจริงๆ อืม
มะระขี้นก
น้ำจิ้มแบบ แบบเนี่ย
เช่นเคยนะคะทุกคน ถ้ากินส้นลวดยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กินไก่มันต้องใส่มือนะจ๊ะ กินไก่มันต้องใช้มือ
มีน้ำซุปด้วยนะ อืม อืม
อร่อยปะ
มาก สุด หมวยสดน้ำอื้อหือ
เป็นไงแลดิสกินครั้งแรกอธิบาย
ตอนแรกที่ว่าจะกินไม่เป็น แต่ตอนนี้กลายเป็นผักที่ชอบเลย
กินง่ายเนาะ
อืมง่าย
มันกรอบอร่อย
คล้ายๆมันแกวแต่มันแกจะหวานกว่ามันจะฉ่ำกว่าอย่างเงี้ย
อือฮึ
ของอร่อย จ้า หมวย
อืม <laughs> ตัดไปเลยเพื่อน
อืม พูดเลย
อันนี้กินข้าวเที่ยงยังวันนี้ อากาศดีเนาะวันนี้
มาก
ปกติเย็นอย่างเงี้ยครึ้มครึ้มแล้วนะ
ร้อนเย็น
เป็นแบบนี้หลายวันแล้วไงครึ้มอะแต่วันนี้อากาศดี
ร้อนแต่มีลม
แซ่บ
น้ำจิ้มคือ ถึงพริกถึงขิงเลยอืม
เข้ากัน เดี๋ยววันหน้าพาไปนั่งกินที่ร้าน
อืมบรรยากาศดีด้วยที่รัก
เห็นรุ่นพี่บอกว่า เขามีแกงอ่อมหวายด้วยเหมือนไม่เคยกินเลยเด้อ่อมอ่อมหวาย
เป็นยังไงนะ
แบบเชฟเขาเป็นคนสกลนครอ่ะ มันก็ไม่เคยกินอ่อมหวายเดี๋ยวสิได้ไปกิน อยู่ห่านนี่ละจ้ะ
อืมอ่ะหมวย
<laughs> หรือแฮมได้บ่นอน เขาชอบกินแบบอย่างนั้นมันกินง่าย
เนี่ยบ้าน เป็นย่างเกลือย่างธรรมดาแล้วนะ
อืม ต้มก็อร่อยนะไก่บ้านอ่ะ
อืม
เคยกินนานละไม่ค่อยได้กิน เพราะว่าอยู่บ้านคนเดียวแบบทำมันก็เยอะไง
หลายอย่าง
อืม
หลายขั้นตอน
เออถ้าเพื่อนมาอย่างเงี้ย ทำกินหลายคนได้อยู่
อืม ชอบเลยอ่ะ
หมูมันติดใจแรดิตเลยจ้ะ บอกกินง่ายเหมือนมันแก้วเลย
ขออนุญาตยกน้ำเลยนะ อร่อยมาก
อันนี้ไก่หนึ่งตัวใหญ่ๆเลย
สุดท้ายนะหมวย
กลับว่า
ความพยายามค่ะ
มะระไม่แก่ กัดฟันกัดได้เหรอ
อืมไม่สนละ
<laughs>
กินคอไหม
ฮะ
กินคอเป็นไหม
กินเป็น
อืม
ถ้าจังกินเลย ตรงคอมันก็จะเป็นตรงหนังเนาะ
อืม
แต่ก่อนเขาจัดฟันอ่ะแตง เขาก็กินแบบแตงนะกินแบบ ไม่สนอะไรอ่ะเหล็กหลุดทุกทุกสามเดือนอ่ะ โอ้ยแบบ แล้วมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยไง
เพิ่ม ซีกละสามไอ้เล็กเล็กสามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะแล้วแต่ร้าน
ห้าร้อยหรือเปล่า อืม แซ่บ กินแต่ของสดเนาะกินสุกบ้าง
อืม หมวยกินแต่ของสด
อันนี้เขาใส่ผงขมิ้นมั้งนี่สีเหลือง
อืมกับผงขมิ้นด้วยผงขมิ้นแล้วก็ขมิ้นด้วยเนี่ย ดูเขาตำอ่ะ นี่ไงเครื่อง
อืม
เครื่องแน่นนะนี่สิเครื่องนี่ตำเอาหมวยไม่ใช่เป็นผงเนี่ยตำเอาค่ะตำแล้วใส่เครื่องเครื่อง
อืมอืม
เครื่องติ่งเลย
หอม
เนี่ย
ภาษาเขมรเขาเรียกอะไร ไก่นึ่งแบบเนี้ย ไก่นึ่งสมุนไพร ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ เครื่อง อืม อร่อยใช่ไหมหมวยน้ำซุป
น้ำซุปอร่อย
เนี่ยไก่บ้าน ถ้าไก่บ้านจะดูออกเลยเนาะ เนาะ
เนื้อเขาก็จะแน่นๆกว่า
น่าฉีกเลย อ๋อ
เอาหมดเลยนะ
แน่นอนเลย
<laughs> ลืมลืมฟิตเนสแป๊บนึง
ลืมไปก่อน
เพื่อนเพิ่งลดน้ำหนักได้สองกิโลนะทุกคน มันก็ชวนเขามากินแล้ว อร่อย
อืมซุป
อันนี้แตงฉีกไว้หรือเปล่า
ใช่เฮ้ยหมวยฉีกดิ
<laughs> เหรอ
อืม
กินได้ใช่ไหม
ฝั่งนั้นสิของหมวยใช่ไหมอืม
เอาเหรอ ไม่เป็นไร กินข้าวช้อนเดียวกันยังกิน
นะใช่เมื่อคืนเนาะ เดี๋ยว อ๋ออะ มูมามมากค่ะ
เดี๋ยวพาไปเล็มกินหลังกล้อง โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะไก่นึ่งสมุนไพรเป็นไก่บ้านเนาะแตงเนาะอร่อยมากน้ำจิ้มเด็ดมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกคนแซ่บหลายจากบ่ได้กินโดนแล้วเนาะหมวยกาขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ขอบพระคุณจากใจเนาะแล้วก็ถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมวยกับแตงไปแล้วด้วยค่ะบ๊ายบาย